ครับผม
อ่ะทักทาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะสำหรับวันนี้เนาะมาร่วมงานกับทางเซ็นทรัลทำอะไรกันบ้างเอ่ยคะวันนี้
ก็วันนี้ก็เดินชมเขาเรียกว่าโฉมใหม่ของที่เซ็นทรัลชิดลมครับผม
ใช่แผนก home โฉมใหม่
โฮมโฉมใหม่ก็เอาจริงก็ joy ๆครับ เดินคุยเดินเมาส์กับฮาร์ทแล้วก็พี่พิธีกรก็สนุกดีครับ
อ่า
ใช่ครับก็ได้เห็นแต่ละโซนนะแต่ละโซนก็แตกต่างกันไปครับ
ได้แบบไอเดียเอาไปแบบแต่งบ้านแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยาก
ใช่
อ่า
อยากแต่งบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออนี่คือเน้น
พอดี
า
เหรออยู่คนเดียวหรือยังไง
คือผมนอนอยู่ที่บ้านเจ็ดแปดเก้าครับหมายถึงว่าพอมันสะดวกกับการทำงานมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่า
อืม
นอนแล้วก็พอได้ห้องมาก็เหมือนอยากจะจัดเองด้วยอะไรพอมามาที่นี่ก็เลยแบบว่าเอ้ยมีแบบมีเหมือน item อะไรที่อยากเฮ้ยกลับซื้อกลับเออน่า
เป็นน่าสนใจ
เออ
สนใจซื้อเอาไปกลับบ้านอะไรเงี้ย
เล็งแล้วเล็งหรือยังเล็งหรือยัง
ก็เล็งแล้วครับผม
อ่
นะฮะ
เล็งเล็งโต๊ะอะไรเงี้ยครับเล็งจานข้าวเล็งล้อ
า
อ่า
เล่นล้อเล่น
แต่นี้เรา
เล็งเล็งของใหญ่เหมือนกันนะ
ครับก็
เล็งของใหญ่เหมือนกันนะโต๊ะเตออะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนชอบ
ไม่ช่วยยกกลับนะอันใหญ่ขนาดนั้น
เออ
<laughs> เป็นคนชอบอะไรใหญ่ๆครับ
อ่า
ครับ
อ่าของน้องฮาร์ทล่ะคะ
นะครับไม่คือเท่าที่เดินดูคือรู้สึกว่าที่นี่ครบครับหมายถึงว่ามาที่นี่ที่เดียวก็คือคิดว่าน่าจะมีทุกอย่างที่ต้องการได้ครบเลยใช่
อืม
ค่ะนู้นเขาเล็งโต๊ะเล็งจานเราเล็งอะไรไว้ไหม
ผมเล็งเป็นพวกเครื่องหอมพวกแบบ diffuser อะไรอย่างนี้
อ่าเอาแสดงว่า
การไม้การ
แล้วก็แบบเป็นพวก
ชอบเอ้ยบ้านหอมๆอย่างนี้ใช่
ไม้
ใช่แล้วก็เป็น
ไหม
อโลมา
กระทะครับกระทะ
กระทะ
กระทะด้วย
เมื่อกี้เห็นพี่เขาทอดทอดแซลมอนแล้วหิวแล้วตอนนี้
คือคุณคุณจะผันตัวเป็นไอดอลเอ้ยเป็น
เดี๋ยว
ผมเป็นเชฟ
เชฟแล้วเหรอฮะ
เออเป็นเชฟ
ผันตัวเป็นไอดอลตอนนี้เป็นไอดอล
อ๋อไม่ได้ไอดอลอยู่โอเคโอเค
ฝั่งนู้นเนี่ยเขาเน้นจานฝั่งเราจะกระทะ
กระทะเดี๋ยวผมทำแล้วไปใส่จานขุนแทน
เออ เอ
เฮ้ย
อเมนูอะไรดี
เอ่อชอบกินอะไร
ชอบเอาง่ายๆแล้วกันชอบแบบว่าลาบลาบลาบ
ลาบโอ้โห
ลาบลาบแซลมอนเหรอ
เอาง่ายๆแล้ว
ง่ายนะ
ได้ได้เดี๋ยวไปฝึกทำลาบ
อ่าอ่ะชวนหน่อยดีกว่าค่ะชวนให้แบบแฟนๆนะหรือว่าใครที่สนใจอะไรเงี้ยค่ะมาแบบว่าช้อปปิ้งเลือกสรรกันได้ที่เซ็นทรัล
อาฮาร์ดไป
ครับก็ตอนนี้นะที่เซ็นทรัลชิดลมนะเขามีแคมเปญ Home Inspire
อืม
ครับก็ที่นี่นะครับเป็นมีเปิดแผนก home โฉมใหม่ก็เรียกว่าเท่าที่ฮาร์ดเดินดูคือครบจริงๆก็คือรู้สึกว่าใครเป็น home lover ตอนนี้หรือว่าอยากแต่งบ้านอินการแต่งบ้านอยู่ตอนนี้ก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับเพราะว่าครบจริง
ใช่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบห้าตุลาคมครับผมก็อยากให้มาดูกันเยอะนะครับ
ๆตุลาคม
โอเคพูดถึงงานของเราหน่อยสิอ่า
ครับ
คอนเสิร์ตใช่
ก็
เอาเรื่องแรกเลย
ไหมฮะ
เอาเรื่องแรกก่อนมาเอา
เออเรื่องแรกเลย
อ่า
เปิดใจกันมาพี่มาเรื่องแรก
เออ
เรื่องแรก
ยังไงฮะ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยอยากจะรู้ว่าประกาศไปแล้วห้าจังหวัด
อ่
ครับผม
อ่า
าใช่ใช่ห้าที่ห้าที่
ห้าที่ห้าที่อยากจะยังไงบ้างคะ
อืม
ก็อ่าเรียกได้ว่าเราเรากำลังจะแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบทั่วทั่วไม่ให้เที่ยวทัวร์เที่ยวทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
อ่
เที่ยวทั่
ทัวร์
า
วทั่วประเทศอ่ะ
ทัวร์อ่าทัวร์ทั่วประเทศแบบว่าในในแต่ละภาคเลยครับเราก็เลยเลือกห้าที่เอาไว้ก็มีที่ไหนบ้างนะมีเชียงใหม่มี
ครับ อืม เชียงใหม่มีศรีราชา
ศรีราชาหาดใหญ่
หาดใหญ่
อ่า
โคร
โคราชขอนแก่น
โคราชขอนแก่น
อ่
อ่า
ใช่ก็บอกเลยว่าเราก็จะไปหาทุกคน
า
feel ว่าไปไปเคาะประตู knock knock knock
knock knock
แล้วก็แบบว่าเปิดมาเป็นพวกเราสิบสองคนครับผม
คอนเซปต์ knock knock ยังไงบ้างคะที่ไปแบบว่าห้าห้าที่นี้คอนเซปต์
ใช่
knock knock ของเรานี่คือที่วางกันไว้เป็นยังไงบ้าง
ก็เอา เอาจริงก็เหมือนเราเราไปเยี่ยมบ้านเราเป็นเราอาจจะไม่ใช่เจ้าแต่ก่อนเราอยู่กรุงเทพเราเป็นเจ้าบ้านจัดงานให้ให้คนมาดูใช่ไหมทีเราจะไปบ้านคนอื่นไปเป็นเหมือนว่าเฮ้ยไปดูว่าบ้านเขาเป็นไง
ใช่ครับ อือฮึ อืม
เรียกว่าถึงไปเคาะประตู
บ้าง
ใช่แบบ
ไป
ถึงที่
ไปไปถึงที่เลยไปหาถึงที่
เคาะประตูเลยแบบว่าไม่เปิดประตูพังเข้าไปเลยล้อเล่น
อ่
อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่นเคาะเฉยเคาะเฉย
า อ่าฮะเราเตรียมอะไรยังไงบ้างที่แบบพอจะ spoil ได้
อ่ะฮาร์ดแปะงานนี้งานนี้งานนี้ให้ฮาร์ดดีกว่า
โอ้ยพอจะ spoil ได้เหรอ spoil ไม่ถนัดอ่ะดิ
อ่า
กลัวพูดไปพูดมามันจะแบบหลุดหมดอะ
<laughs> เอ้ย
ต้องแข่งกันไหมเพราะว่าอลันเขาที่ spoil ไงเออเราก็เออเราก็ต้อง spoil บ้างอะไรเงี้ยเออข่าวนั้นเขา
อลันเขา spoil ว่าอะไรอลันเขาได้ spoil อะไรไปยังฮะอันนี้
spoil เก่งเราอยากจะแบบว่าชิงแชมป์
อ๋อ
spoil กับเขาเลยไหมสักนิด
มีโชว์แบบหลายโชว์
ก็ อ่า
มีเต้นมีร้อง
เออ
แล้วก็
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีมีพี่ยงเป็นคนดูดูแลโปรเจกต์นี้
อุ้ยตกใจนึกว่าพี่ยงขึ้นเวทีด้วย
<laughs> พี่ยงมาโชว์เพลง
ก็ไม่แน่
อ่
พี่ยงมาเต้น Blind
พี่ย
า
Spot กับเรานะ
งพี่ยงอาจจะมาเต้นแบบแบบ feeling แบบว่าอูอะไรเงี้ยเห็นใน
อ่า
TikTok มีอยู่
ใน
โทษ
ในฐานะที่เราก็แบบว่า busing ไปหลายจังหวัดแล้วอะไรเงี้
ครับ
ครับ
ยเออแล้วพอเราจะต้องไปแบบแต่ละจังหวัดเองอย่างเงี้ยเราเตรียมอะไรที่มันเป็นแบบพื้นเมืองหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
อื
อืม
มไม่รู้เลยอ่ะ
อ่าผมผมว่าเราอาจจะมีการดีไซน์อะไรบางอย่างในเพลงให
ดีไซน์อ่าให้มันแบบเข้าบ้า
้ เพิ่มเติมไปกับ
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่
บรรยากาศ ใช่
ต้องมีแต่งชุดชุดอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
า ชุดเหรอครับก็ก็
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่ะเราเตรียมกันไปถึงไหนแล้วดีกว่า
พูดไม่ได้เยอะ
อะไรนะครับ
สำหรับตัวคอนเสิร์ตเนี้ยเราเตรียมกันไปถึงไหนแล้ว
ก็เรียกได้ว่าทุกวันนี้เราก็ซ้อมกันอยู่ครับผมแบบว่ากำลังกำลัง
อืม ใช่
shape ว่า shape แบบเรื่องโชว์ว่ามันจะแบบว่าออกมาประมาณไหนอยู่
ใช่ครับ
อาจอาจจะยังไม่ได้แบบว่า
ดีไซน์ดีไซน์
ยังไม่ได้ครบทุกโชว์แต่ก็พยายามทำอยู่ครับ
อ่ามีอะไรที่แบบว่าเราสองคนอยากทำเป็นพิเศษไหม
ผมสองคนทำเป็นพิเศษนะฮะ
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวคนอื่นจะเจอค่อยไปไปถามเอาเราสองคนก่อน
ทำอะไรดี
ในคอนเสิร์ตเหรอครับ
หรืออยากทำอะไรด้วยกันหรือเปล่าใช่ในคอนเสิร์ตบนเวที
ในคอนเสิร์ตอ๋อ
อืมโชว์ on the ground อะไรอย่างงี้ไหม
On the ground คุณจะมา battle ผมอีกแล้วฮะ
อีกสักรอบให้มันรู้ไป
เออ
เอ้ย อะไร
ถูกใจดีอาร์ถูกใจ
ก็รอติดตามได้นะครับในในในคอน
เอาที่อยากก่อนไงเอาที่อยากเออมีหรือไม่มีไม่รู้อ่าจะได้ลุ้นกัน
เอาที่เอาที่ยากเหรอ โชว์โชว์อะไรเดียไม่รู้ว่าเล่นละครไหมบนเวที
เล่นละครเลยเหรอ
เราเรียนนิเทศไงแสดงมาไปไปแสดงละครได้กันเวที
อ๋อ เขาเพิ่ง ได้แสดงถนัดเลยแสดงอ่ะ
ด้วยกันสองคนเหรอด้วยกันสองคนเหรอ
อะไรนะครับ
จะแสดงละครด้วยกันสองคน
คิดไว้เฉยๆเป็นไอเดีย
อ่าเผื่อเผื่อเผื่อพี่ยงซื้อเผื่อพี่ยงซื้อ
เดี๋ยวไปเสนอพี่ยงอีกทีหนึ่ง เผื่อพี่ยงซื้อ นะครับพี่ยง
ครับ
เรียกว่าการแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดเนี่ยเตรียมไว้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่หรือเปล่า
อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
การที่เราไปแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตหลายๆจังหวัดแต่เตรียมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ของเราด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
เออ
จริงๆ
เตรียมด้วยไหมอ่ะ
เรียกว่าไอที่เราไปทัวร์ห้าจังหวัดนี้ก็คือเหมือนเป็นฝึกฝนเราด้วยเหมือนกันใช่ครับก็เหมือนหาประสบการณ์ไปด้วยแล้วก็แบบ
อืมใช่ใช่ใช่
enjoy แล้วก็ไปหาทุกๆคนในทุกๆจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคิดว่าน่าจะได้อะไรจากทัวร์นี้เยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้ววงวงวงเราถึงไหนแล้วจ๊ะเอ
อุ้ยอ๋อ
อ๋อ
อ
อันนี้คือเราประกาศอะไรไปบ้างหรือยังนะครับ
เราเราเรามี
อ๋อโอเค
อะไรนะครับกำลังกำลังมันกำลังอยู่ใน process ที่เขากำลังสร้างครับผมเป็นแบบ
เออ
แท่งไฟที่แบบว่าเอาจริงเห็นแล้วเอาจริงเอาพูดตรงๆเห็นแล้วเห็น
อ่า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 
อ่าเห็นแล้ว
แบบแล้วแต่แต่กำลังแบบอยู่ใน process ที่เขากำลังเคาะว่าเฮ้ยมันจะเป็นทรงนี้นะ
final ยัง final ยัง
ไม่รู้ผมตอบอะไรไม่ได้มาก
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
สักแบบ หกสิบห้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันพี่
คือในกระบวนการกว่าจะได้ออกมาเป็น final เนี่ยคือพวกเราตอนนี้มีประชุมกันแบบ
เยอะมาก
สามสี่รอบแล้วกับเรื่องเรื่องเรื่องนี้ครับ
เรียกว่ามีเรียกเรียกว่ามีทะเลาะกันด้วย
เฮ้ย
จริง
เปิดใจไหม
เปิดตอนนี้เหรอ
ช่วงนี้ช่วงนี้ตั้งเปิดใจบ่อยช่วงนี้ตั้งเปิดใจบ่อย
ไปสุดจริง
ไม่หมายว่าทะเลาะกันแล้วเปิดใจคุยเคลียร์กัน
ๆอ๋อ
อ่าใช
แล้วไป
่
ตกใจอ่ะ
เออ
<laughs>
มันจะยังไงคะมันไม่ตรงกันตรงไหนเออ
ก็แบบคนนี้ชอบสีนี้เราชอบสีเขียวชอบสีชมพูอะไรเงี้ยอ่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราสองคนชอบสีอะไรอยากได้ออกมาเป็นแบบสีอะไรคะ
ก็สีแบบอะไรก็ได้ที่เขาชอบครับ
อืมอ่า
เขาเขาคือใครเขา
เขาคือทุกคน
พี่ยง
อ๋อ
พี่ยง
อ๋อ
สิบสองคน
เขาคือบี อาร์ ครับ
บี อาร์ ด้วยใช่
ทรงทรงมันจะเป็นยังไงคะทรงทรงทำท่าก็ได้ไม่ต้องพูด
ผม
จริงๆก็จับได้ครับจับได้แล้วก็ชูโบก
ทรง จับได้ทรงนี่
พอกับมัน
โบก
น่าจะแบบทรงทรงเรียกว่าทรงดีอยู่
อ่า
อ่าทรงยศเปล่า
ทรงทรงยศนี่น่าจะเป็นประธานบริษัทอ่
อ่
อ๋อไม่ใช่
า
ามันจะเป็นเหลี่ยมกลมหรืออะไรยังไงนะท่ามันจะเป็นยังไงดีนะ
แต่ดีครับดี น่าจะแบบ
อืม
สมมาตรอยู่
สมมาตร
สมมาตรแบบ
ผมว่าไม่
ไม่เหรอ
เรียกบาลีเก่งอยู่นะอ่ะ
ผมว่าได้อยู่ได้อยู่
อะไรนะ ได้อ่ะ
รอติดตามอยู่ใน process ครับผม
อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วรอรอ
ใกล้แล้วพรุ่งนี้น่าจะประกาศได้
พรุ่งนี้เลยเหรอฮะ
พรุ่งนี้เลยเหรอฮะพรุ่งนี้เลยเหรอฮะยังยังยังไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับ
เอาไม่ใช่พรุ่งนี้
อ่าอ่ะอ่ะแอบถามอ่ะเอานี้ก่อนซิงเกิลล่าสุด
ครับ
ซิงเกิล
อืม
อ่าเป็นไง
ล่าสุดอ่า
ภาพเรา
บ้างคะ
ครับก็เป็นเป็นอีกซิงเกิลหนึ่งที่ช่วยกันแต่งแล้วกันนะครับผมเอาจริงที่ที่เห็นในเครดิตผมอยากบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เด็กสี่คนห้าคนแต่งแต่แบบเป็นทุกคนช่วยกันแต่งแบบ
อืม
shape เพลงขึ้นมาเป็นเพลงที่เราตั้งใจแต่งให้ บี อาร์ ทุกคนนะครับผมแล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราเราสิบสองคนก็ค่อยๆโตมาด้วยกันแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเหมือนแบบผ่านอะไรมาด้วยกันก็เขียนขึ้นมาเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
ครับผม
อ่
ครับ
ใช่ครับ
าแสดงว่าคือทุกคนช่วยกันสำหรับเพลงนี้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มีท่อนตรงไหนที่เราชอบกันเป็นพิเศษไหมเราสองคน
คุณชอบท่อนไหน
อืมผมชอบท่อนที่จินร้อง
จินร้อง
Be with us อะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ๋อท่อนสุดท้ายท่อนสุดท้ายใช่ใช่ใช่อันนั้นจินแต่งดีมากครับ
ใช่ครับ
เออพูดถึงจินที่เห็นไวรัลอันหนึ่งเลยที่แบบเหมือนจินก็พูดยังภาษาไทยยังไม่แข็งแรงเอาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อชั่ววูบ
อ๋อ
คะ
ชั่ววาบ
ชั่วว่า
เออยังไงบ้างสิ
ชั่วคราวชั่ว
ชั่วข่าว
เรา เรา
ชั่วคราว
ชั่วข้าวอะไรเงี้ย
ชั่วข้าวอ่า
เราต้องช่วยเหลือเพื่อนประมาณไหนตอนเรื่องนี้
โอ้ยก็เขาก็ด้วยความที่น้องเป็นมาจากต่างประเทศใช่ไหมฮะก็ต้องก็ต้องช่วยหน่อยแต่จีนเขาพูดภาษาไทยเก่งขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่ครับ เก่งเก่งเก่งขึ้นเยอะนะครับจากวันแรกที่เจอกันรู้สึกว่าชัดขึ้นเก่งขึ้นอะไรอย่างงี้
จริงจริงจริง ใช่ครับแต่ก็ต้องฝึกอีก
ก็คือทุกคนต้องช่วยจินหมดตอนนี้ก็ยังช่วยอยู่
ใช่ใช่ครับฝากดูฝาก
ใช่เวลาออกออกสื่ออาจจะตื่นเต้นพลาดบ่อยหน่อย
นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ฝากเอ็นดูน้องจินด้วย
อ่า
ครับ
อ่ะแอบถามนิดนึงเนาะเอ่อ คอนเสิร์ต พีพีบิวกิ้นเขามีแบบว่าชวนเราไปแบบมีส่วนร่วมอะไรยังไงไหมนะ
อื
คอนเสิร์ตพี่พีบิกินนะฮะ
ม ใช่ มีไหมนะ
เพราะถือว่าเราก็เป็นน้องรักอ่า
น้องรักเหรอฮะ มีไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผมผม
อ่ะถ้าเขาชวนไปไหม
ๆถ้าเขาอ่ะคือถ้าคือถ้าถ้าเขาชวนไปไปดูก็อยากไปดูแต่ถ้าเขา
ไปดูผมไปดูอยู่แล้วแน่นอน
ถ้าเขาชวนขึ้นเวที
ชวนขึ้นเวทีก็ไม่ติดก็แบบทำงานกับพี่เขามาไงก็แบบก็แบบพี่พีก็ทำงานด้วยกันมาบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะอยากดูหรืออยากขึ้นเวทีมากกว่ากัน
ก็ได้ อย่างคู่ครับ
อยากทั้งคู่
อย่างคู่อย่าง
ผมขึ้นเสร็จลงมานั่งดูดูเสร็จขึ้นไปนั่งต่อนั่งบนเวทีเลยครับ
เลยขึ้นไปนั่งขึ้นใหม่ใช่ นั่งบนเวทีเลยใช่
แต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันเนอะว่าจะได้ขึ้นหรือเปล่า
ใช่
ไม่รู้
แต่
ยังไม่รู้
เหมือนกันครับ
ถ้าอยากขึ้นลองอ้อนหน่อยไหมอ้อนหน่อยไหม
ยังไม่รู้
อ้อนอ้อนใครดีครับ
เอออ้อนใครดีเผื่อแบบว่าเขาจะแบบเออ
อ้อนพี่ยงก่อนเลย
อ่า
เพราะว่า
ให้แบบ
เพราะว่าถ้าไม่อ้อนพี่ยงนี่ เดี๋ยวไม่มีคิวไปครับ
<laughs>
เพราะคิวเยอะอยู่ช่วงนี้ครับ
ลองอ้อนหน่อยไหมเผื่อแบบเออเพราะหลายๆคนลุ้นเอ๊ะจะมีเราขึ้นหรือเปล่านะ
ก็ก็ชวนไปได้นะครับผมพร้อมเสมอ
อันนี้อันนี้คืออ้อนอันนี้คือขาดอ้อนเนี่ย
อันนี้อ้อน
อ้อนได้ดุมาก
ทัดทัดพอทัดทัดพอมากอ้อน
อ้อนได้พี่ชูมาก ฮะ
อ่ะยังไงสิ
<laughs> เอาอ้อนสิให้อ้อน
ครับ ชวนไปคอนเสิร์ตด้วยนะครับอยากขึ้นมาครับหรือไม่ได้ขึ้นก็ไปดูได้ครับขอบคุณครับ
เออ เออผมครับ
ครับ
อ่ะ อ่ะนอกจากนี้ของเรามีอะไรอีกบ้างคะเพราะประกาศตุ้มๆเนอะคอนเสิร์ตเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มีอะไรให้แฟนติดตามอีกค่ะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่มาแน่นอนครับก็ เดี๋ยว
ดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันอันอันที่กำลังมาถึงก็ เราเราแบบเรียกว่าซุ่มซ้อมดุเดือดเลือดพล่าน
ใช่
สุดๆ
ใช่ครับแล้วก็
เต้นแบบเต้นแล้วเต้นอีก
อ่า
เต้นเต้นเต้นเยอะจริงๆผมไม่โกหกทุกคน
เป็นเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่
ใช่
ซิงเกิลใหม่ใช่ใช่
เต้นเลย
ครับรอติดตามครับผม
ใกล้ๆหรือยังคะใกล้หรือยัง
ก็ก็ใกล้นะ ก็ใกล้ครับก็ใกล้
ใกล้แล้วมันน่าจะพอพูดถึงได้นิดหน่อย
ก็ก็นิดหน่อยไหม
นิดหน่อย
คือพี่เขาพี่เขาชงเก่งมาก
พี่เขาใส่หัว
พี่เขา
อย่าอย่าอย่า
อย่า รอติดตามครับรอติดตามดีกว่าครับผม
แต่ว่าเต้นแน่นอนเต้นกระจาย
ได้ครับ
เต้นแบบโอ้โห
เต้นครับเต้น
ถ้ามันจะเป็นยังไงนะคะ
ปิว
step มันจะประมาณไหนนะ
step ประมาณไหนอะ
ถ้าแบบวู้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 ว้าวว้าวว้าวอย่างนี้เลย
อันนั้นอันนั้นคือท่าเหรอ อ๋อ
<laughs>
อ่าอ่าซิงเกิลใหม่อ่ะรอแล้วมีอะไรอีกคะมีอะไรอีกเอ่ย
ซิงเกิลใหม่รอรอ ก็ก็มีซิงเกิลใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตแฟนแลนด์แฟนแฟนแลนด์อะไร fan con tour แน่นอนครับ
พูดพูดชื่อให้ถูกสักรอบอ่ะขอขอรอบหนึ่ง
ขอโทษขอโทษ BUS First Concert Fan Con Tour
เออ
ใช่ไหม
ถูกไหมถูกไหม
ปวด head กุ้ม
ใช่
heart
เออ
ประมาณนี้ฮะอ่ะ
อ่ะแฟนๆอาจจะแบบว่าเฮ้ย เป็นกังวลเรื่องการกดบัตรเนอะเพราะว่ากดบัตรวันเดียวเลยอะไรเงี้ยเราให้คาถาหน่อยไหม
ครับ
ครับก็
คาถา
เออคาถาแบบกดบัตรถ้าใครแบบ
อืม
ท่องคาถานี้จะได้กดได้อะไรเงี้ยเออขอสักคนละบท
คาถา
คนละบทเลยครับ
คนละบทคนละบทคนละบทคนละหนึ่งคาถาคนละหนึ่งคาถา
คนละบทเลยฮะ
เหมือนทุกคนตอนนี้แบบเตรียมแบบ เตรียมรับพรอะไรสักอย่าง
เตรียมอยู่ อันนี้ส่งอันนี้ส่งจะได้แบบว่าเออ
อ๋อ
อ่ะไปให้พร
มันมีมันมีอะไรทวิตหนึ่งที่ผมแชร์รูปแบบตัวเองเรืองแสงนะครับ
อ่
อ่า
เห็นคนเขาแบบไป
า
retweet กันบอกว่าแชร์แล้วมันจะแบบกดบัตรได้อะไรเงี้ยใช่ครับใช่
สาธุเก้าเก้าอย่างนี้เหรอ
อืม
ใช่ก็ไปไปรี retweet อีกนะครับชอบชอบชอบขุนพลเรืองแสงครับไปไปรีทำ
แล้วเราทำท่าไหนคะตอนเรืองแสงอยู่เราทำท่าไหน
ท่านี้ <laughs> นุ่ม
ได้อันใหม่แล้วอันเนี้ยตอนเนี้ย
ๆประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าของน้องฮาร์ทเหรอคะ
คาถา
ครับแชร์รูปเหมือนกันเป็น ฮาร์ทสีชมพู
หาสีชมพู
แชร์ลงไป แชร์ก่อนกดเงี้ยติด
มีหาสีชมพูด้วย
อ่า
เอ้ยไม่ใช่ติดดิได้แน่นอน
อ่าก็คือสองคนนี้ไม่เน้นคาถาแต่ว่าเน้นขอรูป
อ๋อเหรอ เน้นเน้นว่าเป็น ใช่
สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
สวดมนต์อ่าใช่
คนบอกคนได้แน่นอน
ครับผม
ได้ครับ
เยี่ยมอ่ะฝากเลยค่ะค่ะฝากผลงานของเราแล้วก็ฝากให้แฟนๆแบบว่ารอกดบัตรเนาะ
ครับ ความจริงก็ฝากไปหมดแล้ว
ก็อีกรอบย้ำไป
ฝากอีกรอบอ่ะคุณคุณตาคุณผู้ชื่อคอนเสิร์ตไหม
BUS First Thailand Fan Con Tour นะครับ Knock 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 นี่ผม
พูด ถูกซะด้วยอ่ะน็อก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 ก่อนเอาจริง
อ่า Knock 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 BUS First Thailand Fan Con Tour อ่ะก็ฝากนะครับ กดบัตรวันที่เท่าไหร่นะ สามสิบเอ็ด
อ่าสามสิบเอ็ดครับผม
นี้นะครับ
มาแล้วบอกเลยรีบกดได้อ่ะ
ก็ สาธุครับขอให้ทุกคนได้แล้วก็มาเจอกันทุกคนเพราะผมอยากเจอทุกคนจริงๆ
รอเจออยู่รอเจออยู่ครับ เฮ้ย
ไป
เหมือนแบบรับโคนจริง
ทูจ้า ทูจ้า
อ่ะปิดท้ายพี่ขอ อ่ะปิดท้ายแล้วลูกพี่ขอท่าแบบว่าน็อกน็อกน็อกพร้อมกัน
ๆได้ครับ
อ่ะได้ครับมา
อ่าโอเคครับสามสองไป
นอกนอกนอก
น็อกน็อก ครับ
โอเคครับอ่ะ
ครับผม
ถ่ายรูป
Welcome to Star Society.